กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวร้านสินค้ามือสองที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่เต็มไปด้วยสินค้าต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเสื้อผ้า สินค้าแบรนด์เนมครับ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอีกมากมาย ไปลุยกันเลยครับ HachiGo
กิจกรรมต่อไปวันนี้ครับ แวะมาที่ Eco Town นะครับ เป็น Hard Off Hobby Off และเป็น Off House นะครับ จะเป็นของมือสองเนาะ จะเน้นแบบว่าของเครื่องใช้ไฟฟ้าของเล่นอะไรอย่างนี้ครับ มีเสื้อผ้าบ้างเล็กน้อยครับ อยู่ในเมือง Asahikawa นะ ไปดูข้างในกันว่ามีอะไรครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วครับ เออมีอะไรบ้าง มีเสื้อผ้าครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับ
ชอบอีกแล้วเหรอครับ
ช้อปปิ้ง วันช้อปปิ้งแห่งชาติครับ
อุ้มให้
เป็นเสื้อกันหนาวครับ มี North Face ด้วยนะ สองหมื่นเจ็ด สามหมื่นแปด สองหมื่นเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดาครับ เป็นยี่ห้อ local นะ นี่ ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเยน เป็นของผู้หญิงครับ
ยังไม่มีคนมุ้งมิ้งเลยอ่ะ
นี่
วันแปดร้อยบ้าเหรอ
<laughs> แปดร้อยเยน เสื้อคุณป้า
อืม
นี่เป็นของผู้ชายครับ อืม แล้วแต่สภาพแล้วก็ยี่ห้อนะครับ
ดูสีขาวให้หน่อยสิ
ไหนครับ เนี่ย
นี่เป็นสีขาวเลย
<laughs>
นี่เสื้อหนังชาวล็อกเลย
อ่า เสื้อหนังไหนเนี่ย
สีเสื้อหนังล็อก อันนั้น
เป็นชาวล็อกเหรอครับ
นั่นล็อกอันนี้โอ้
อ๋อ
เสื้อเด็ก ฉันใส่ไม่ได้
นี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเยน สองร้อยกว่าบาท
แต่ฉันใส่ไม่ได้อ่ะ
<laughs>
ฟ้ามันตัวเล็ก
สองร้อยเท่าไหร่ สองร้อยแล้วกัน สองร้อยยี่สิบบาท <laughs> เหรอเยอะต่อ
อย่าต่อ อย่าต่อเลยเนาะ
ลดหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้วค่ะ
<laughs>
พี่มาไกล
นี่อุปกรณ์สกีสโนว์บอร์ดนะครับ เยอะนะ อืม โอ้โห อุปกรณ์สกีเยอะมาก อันนี้เป็นอุปกรณ์แคมปิ้ง แล้วก็เครื่องใช้ในบ้านมือสองนะ ต้องมาเลือกดูเอานะครับ พวงกุญแจ ไปดูชุดสโนว์บอร์ดดีกว่า ถ้าเราไม่ได้เตรียมชุดมาเราก็มาซื้อได้นะ แต่ก็ต้องลุ้นเบอร์นิดหน่อยนะ แต่อุปกรณ์พวก สกี เนี่ยแบบ ไม้สกีอะไรเงี้ยก็ก็ครบนะครับ นี่ของ baby อะไรครับ <laughs> ไม่นี่นี่ของ baby ให้มามาของพันสอง พันหก <laughs> อืม น่าจะไซส์หาแล้วเนี่ย อ่า แบบเป็นชุดก็มีนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ในบ้านนะ นี่ แผ่นสโนว์บอร์ดก็มีนะ ติด binding ให้ด้วย
อะไรสบาย
นี่ไง ที่ติดกับรองเท้า เราก็ซื้อบอร์ดแล้วก็ซื้อรองเท้า แล้วก็เล่นได้เลย เอาไปแว็กก่อน
ปกติมันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แบบปกติเขาก็ขายแต่แผ่นเฉยๆนะ อันนี้มันมันน่าจะมาทั้งชุด เนี่ย อย่างเงี้ยสามพันแปดมา เอาสองหมื่นเจ็ดอันนี้เจ็ดพัน แล้วแต่ยี่ห้อเลย รองเท้าเท่าไหร่เนี่ย รองเท้าหมื่นห้าหกพันบ้าง แล้วแต่รุ่นนะครับ ก็ต้องมาดูไซส์อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นของใช้ในบ้าน หนักไหมครับ ว้าวฮาจิ
อ๋อถึงโซนของน้องแล้ว
ว้าวฮาจิ
โซนของเล่นแล้ว
ฮาจิถึงดงของเล่นแล้วครับ ว้าว ตื่นเลย <laughs> เป็นตุ๊กตาครับ มีพอประมาณเนาะ เนี่ยเป็นฟิกเกอร์โมเดลเนาะ มีเสื้อกันหนาว มีโซนเสื้อกันหนาวผู้ชายด้วยมั้ยตรงเนี้ย ในซอยนี้ครับ อ่า โอ้ ไหนมีตัวอะไรบ้าง อ๋อ
ซูเปอร์แมนเป็นซอมบี้
ซุปเปอร์แมน
ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ใช่ปะ หรือว่าไม่ใช่ ไม่บี้ปะ
ไหนไม่ใช่เขาแค่ ฮะ
เห็นเดดพูลให้ป๊าป๊า
ไหนมีไหม
เป็นเดดพูล
ที่นี่ราคาไม่แพงนะครับ กล่องละพันพันกว่าบาทอะไรเงี้ยไอ้พันกว่าเยนครับ กล่องละพันพันกว่าเยน ถ้าแบบไม่ได้ใส่กล่องเท่าไหร่นะห้าร้อยเยน พวกนี้ห้าร้อยเยนครับ ห้าร้อยเยน
เจอของเล่นเลยนะ <laughs> มาม่าถ้าให้จีหลับยาวก็บุกด้วยของเล่นเลยนะ
<laughs> มีอะไรบ้างครับเนี่ย โอ้ <coughs> ตัวนี้ประกอบน่าสนใจนะเนี่ย
เดินไปละเขาเดินไปละ มีแรงละ
<laughs> ตื่นแล้วครับ อันนี้กันดั้มครับ ตัวเล็กตัวละพันนะ แต่ถ้าเกิดอยู่ นอกถุงแล้วตัวเท่าไหร่นะ
มันเหมือนอะไร
ไม่ติดราคา ตัวก็พันหนึ่ง
ปีกาใช่
อุลตร้าแมน
เป็นท่าแมนของมาอีกแล้ว ไม่เคยดูหรอกนะ แต่ซื้อจัง
ของเล่นเยอะเลย
นี่ไงขึ้นบันไดมา
นะ เอาตัวไหน ตัวสูงเหรอ ข้างล่างมันไม่มีตัวดีๆเหรอ
อยากดู
นั่นไอตัวนี้ตัวนี้หน้าตาน่ารักดีเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
กอซิลลาละ
หน้าตามันน่ารักดีนะฮะดูสิ <laughs> ไม่ซื้อเหรอครับ อันนี้จะเป็นพวก เอ่อยอดมนุษย์เนาะ แล้วก็ สมัยโบราณแล้วก็เป็นปืนอะไรเงี้ย อืมอันนี้เป็นแบบพวกที่อยู่ในตู้ จะมีราคาหน่อย วันนี้เท่อะ แปดร้อยแปดสิบเยนเนี่ย นี่เป็นเสื้อกันหนาวผู้ชายนะครับ North Face หมื่นสี่ เสื้อกันหนาวเดี๋ยวดูตัวนี้สิ อืม ตรงนี้ยังเป็นโซนเสื้อกันหนาวผู้ชายนะ เยอะมากครับ มาเที่ยวเตรียมมาตัวเดียวก็ได้นะ แล้วก็มาซื้อเอา นี้ตัวนี้พันหกร้อยห้าสิบเยน สามร้อยกว่าบาท ใช่ สวยนะตัวนี้ ดูหนาดีด้วย ถ้าไม่เลือกแบรนด์มากครับ ราคามันไม่แพงนะ แบบใส่ได้แล้วก็กันหนาวได้จริงด้วย ตรงนี้เป็นกระเป๋าครับ แล้วข้างบนมีรถเข็นเด็กด้วย สองพันสองร้อยเยน โอ้ ถูกนะ กระเป๋าสะพายครับ จริงจังมากเลย
จริงๆแล้วน่าจะเป็นรูปอะไรสักอย่าง
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งพัน
ก็ได้นะมา
มันน่าจะเป็นรูปอะไรสักอย่าง
<laughs> เป็นเมืองอะไรสักอย่างครับ
อืม ที่เราไม่รู้
ดูไซส์รูให้เท่าเมื่อวานน่ะ โอ้โหถุงนี้
อันนี้ม่วง
<laughs>
ตรงนี้อื้อหือ เล่นยันหว่าง มัน
เลโก้แบบที่ประกอบแล้วค่อนข้างถูกนะครับ แบบที่เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย ชิ้นละไม่เท่าไหร่พันเยนอะไรครับ นี่ห้าร้อยเยน มุมนี้จะเป็นการ์ดแล้วก็รถเหล็กเนาะ โอ้รถเหล็กเยอะนะ เพียบเลย นี่ อันนี้เป็นรถไฟ มาหาเลือกเอาครับ ชอบแบบไหน อันนี้เป็นการ์ดครับ เป็นการ์ดแบบต่างๆ บีบีกันก็มีนะ ขนกลับบ้านเราไม่ได้นะ ดูไว้เฉยๆ แล้วก็เป็นรถ โมเดลรถ รถเครื่องบิน เยอะนะครับ นี่รถถังก็มี อันนี้เป็นเหมือนออกเป็นจังนะครับ เป็น รวมๆกันเนาะ รวมๆชิ้น นี่ก็เป็น อุปกรณ์ อุปกรณ์ช่างนะครับ ก็ลำโพง มีลำโพงด้วย อุปกรณ์ช่างต่างๆ แล้วแผ่น CD แผ่นอะไรเงี้ย อันนี้เป็นมุมแผ่น CD แผ่นเครื่องเสียงต่างๆ แผ่นเสียงนะครับ ตลับเกมก็มี เกมบอยอะไรเงี้ยครับ เกมบอย เกมบอยคัลเลอร์ อันนี้เป็นแผ่น CD เพลงแล้วก็หนังนะครับ อันนี้เป็นแผ่นเกม นี่ นี่ลดราคา สี่ร้อย เยน เป็นเครื่องเกมนะครับ อืม นี่เป็นเครื่องเกม เป็นเครื่องเกม รุ่นเก่าครับ แล้วก็เครื่องเสียงโทรทัศน์ แผ่นเกม เยอะเลย กล้องก็มีนะ กล้องฟิล์ม กล้องดิจิตอลรุ่นเก่า อ่า กล้องฟิล์มแล้วก็กล้องดิจิตอลรุ่นเก่า นี่เป็นเครื่องเสียงครับ ใครชอบมาขนไปนะ ราคาไม่แพงนะ จะถูกกว่าที่เขาไปขายในไทยนะ นี่ฮะ กล้องรุ่นเก่าๆนะ ตรงนี้จะเป็นจังละ กล่องพวกนี้จะเป็นจัง ถ้าอยากได้สายอะไรก็มาเลือกเอา มันไม่แพงนะ บางอันเขาก็จะเขียนบอกครับว่าใช้ได้มีปัญหาอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่ต้อง เอา Google Translate มาแปล มุมนี้จะเป็นจังครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เสียครับ ซื้อไปเป็นอะไหล่ หรือบางอันก็ซื้อไปวัดดวง นี่เป็นเครื่องเสียงครับ นี่เป็นคอมพิวเตอร์ละ โน้ตบุ๊กครับ นี่เป็นกีตาร์กลองอะไร กีตาร์ไฟฟ้าเบส มีเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์กีตาร์เอฟเฟกต์ต่างๆ นี่เป็นแอมตัวเล็กก็น่ารักดีนะ สองพันสองร้อยเยนนะ นี่ สายกีตาร์ก็มี เป็นเบสกับกีตาร์เบส กลองก็มี คีย์บอร์ดก็มี ตู้แอมก็มี เรียกว่ามีทุกอย่าง นี่ตู้แอม Marshall นะ Roland Yamaha Vox มีทุกยี่ห้อที่ญี่ปุ่นเขาใช้ครับ กลองครับ ใครจะมาขนกลับไหม ตัวแอม Fernandes ก็ใช้ได้นะ แต่ก่อนสมัยที่เล่นกีตาร์ใหม่ๆใช้ Fernandes นะ ก็เป็นซื้อเมื่อสองของญี่ปุ่นเนี่ยครับที่เอาไปขายในประเทศไทยนะ ตู้ก็ประมาณ สองสามพันนะ พอไปถึงไทย คีย์บอร์ดครับ กีตาร์คลาสสิกกีตาร์ไฟฟ้านะ เคยคิดจะมาซื้อเอากลับเหมือนกันนะ แต่ว่าคิดอีกแบบนึงไม่เอาดีกว่า ดูเหมือนมันจะหนักไป มุมนี้เป็นเสื้อผ้าเด็กนะครับ เยอะมาก ชุดเด็กชุดกันหนาว เราซื้อแล้วก็เอาไปซักที่โรงแรมได้นะครับ ซักแล้วก็ อบแห้งเลย แล้วใส่ได้เลยนะ เลือกสภาพที่ดีๆหน่อยครับ เสื้อเด็กใส่ปีเดียวก็ใส่ไม่ได้แล้วนะ แล้วก็ถ้าเป็นแบรนด์ดีๆ ราคาค่อนข้างแพงนะ
不要となったお品を必要としている方へ
นี่เนี่ยชุดกันหนาวอะไรเงี้ยครับ ชุดสกี
ハードオフグループは楽しくてワクワク
ของเด็กเยอะนะ นี่รองเท้าก็มีครับ รองเท้ากันลื่นอะไรเงี้ย ใส่ได้นะครับ
本日もご来店いただきまして誠にありがとうございます。引き続きごゆっくり
กระเป๋าครับ โอ้สาขานี้ใหญ่และของเยอะมากครับ นี่รองเท้ากันลื่น นี่เสื้อผ้าผู้หญิงทั้งนั้นนะครับเนี่ย เสื้อผ้ากระเป๋า เสื้อกันหนาว นี่เป็นเสื้อแบรนด์นะ แต่ที่นี่เสื้อแบรนด์แอบแพงนะ แล้วแต่สาขานะ นี่เป็นจักรยานด้วยนะ เป็นแบรนด์เนมครับ เป็นโค้ดมี หลายๆแบรนด์ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกัน ถ่ายให้ดูครับ อันนี้เป็นหลุยส์วิตตองครับ มี สอง มีสี่ห้าตู้เลย นี่ รองเท้าแฟชั่นผู้ชายครับ นี่เสื้อแบรนด์ของผู้ชายนะ เขาจะแยกเสื้อแบรนด์กับเสื้อธรรมดาออกกันเนาะ ก็มาเลือกคัดได้ แล้วแต่ชอบเลย เสื้อกันลมครับ สองพันสองร้อยเยน เย้ เสร็จแล้ว Hobby Off อันนี้เรากำลังเดินทางกลับโรงแรมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นไงค่อยว่ากันครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ พรุ่งนี้จะไปที่ฟูราโน่นะครับ จะย้ายโรงแรมไปที่ฟูราโน่แล้วหลังจากที่เราอยู่ Asahikawa ประมาณสามวัน สามวันเนาะ นอนทั้งสามคืน
อืม
อืม อาจจะเป็นนอนที่ฟูราโน่หนึ่งคืนนะครับ ไปดูว่าลานสกีเปิดหรือยัง ถ้ายังไม่เปิดเดี๋ยวเราจะปรับแผนอีกทีนึงว่าเราจะไปเล่นสกีกันที่ไหนเนาะ วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องhachiด้วยนะครับ บ๊ายบาย